สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกม JENNA อีกแล้วนะ อืม นั่นแหละ อันนี้เราต้องเข้าอยู่ใช่ไหมเราอยู่คนเดียว อ๋อ เข้าไปในน้ำไง โอเค เราไปเขาเป็นอะไร ไปไป ไปกันเลย
นี่คือตัวจริงเหรอ
เอ๊ะ อันนี้คืออะไรอะ
ไม่จะตายที่นี่
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ใครเข้ามาแล้ว ฝากกดใจด้วยนะ
น้องชายอยู่ไหน
ใครเข้ามาแล้ว โอ้โห มีคนเข้ามาเยอะจัง โอ้โห สวัสดี สวัสดี ไลฟ์สดอยู่นะ ว่ามีตัวอะไรอ่ะ โอ้โห น่ารักอ่ะ
กายไปตามหามันเลย
ไลค์แค่เมเอสอาร์ทียูกันดีกว่า ขอพระเจ้าอยู่หัว มาตาแม่กงเถอะ เออ เออ เอออยู่นะ อาจจะเอิญหน่อยมีคนเอิญนั่นแหละ
ไม่ใช่ห้องนี้
เจน่าทำไมยังไม่มา
นี่ไงด้านนั้น
เธอคนนั้นหรือเปล่าน่าจะไม่ใช่นะ
น้องชายอยู่แถวนี้ไหม
น่าจะไม่ใช่นะ เธอไม่ใช่แอดมินอะ
ไม่
ฝากกดใจด้วยนะ มีกี่คน
ไม่ไปกินข้าวนะ
ถ้าใครอยากเข้ามาเล่นก็เข้ามาเล่นได้เลยนะ เจอกัน
ไปอยู่กันมาแล้ว
อันนี้กุญแจรถห้าบาท ไม่เอา โอเค
มากจริงๆนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเล่นนะ มาเล่น เจอกัน
แล้วไหนเราน้องชายที่
เข้ามาเล่นกันนั่นแหละ เออ คนนี้น่าจะเป็นเพื่อนเจน่า เหยียบหัวได้ไหม แล้ว อ๋อ
เอาแม่มาขอแบบนี้
เราจะเล่นเกมสองอันนะทุกคนแล้วก็ไลฟ์สด อันนี้คืออะไรอ๋อ ลูกปั้นเจน่า คนนี้คืออะไรอ่ะไม่ไม่ใช่ลูกปั้นเจน่านะ ลูกปั้นอะไรเอ่ยเจออะไรทีนี้เลยเฮ้ย ลูกปั้นอะไรนะ ลูกปั้นเจน่า โอ้ เฮ้ย เจน่าไปโผล่ต้นไม้หรือเปล่า เจน่า เอ้าเจน่าไปโผล่ต้นไม้หรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะเช็ค ชื่อไม่ต้องเช็คชื่อ ตอนนี้โอ้โหนี่มันนุก นุกอะไรเนี่ย เข้ามากี่คน
คน
เดี๋ยวขอนับก่อนนะ
ไม่อยู่แบบนี้
หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหก เจ็ด เอามีเจ็ดคนน่ะ ใครยังไม่มา เอฟ พี นะต้องเข้ามาเล่น Roblox ด้วยนะ เพื่อนะ ถ้าใครอยากมาก็มาเล่นได้เลยนะ แล้วเพื่อนไปไหน อ๋อ ขึ้นรถเมล์หรือเปล่า
บอกว่าคือสู้ แต่แต่มันไม่มาเว็บไซต์หรอ
เดี๋ยว
ไม่
นี่มันเจน่าอะไร
อืม ไม่
อ้าวนี่มันเจน่าอะไรอ่ะ
ไม่
เกม เฮ้ เฮ้ยทุกคน
เออ
ทุกคนทุกคน นี่เรามาอยู่ที่ไหนกันอะ
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ในใต้คอมเมนต์เลย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวจะทิ้งไว้ในชุมชนเลย แต่ทุกคนต้องเข้าไป คาบเลือดอะไรก็ไม่รู้ อะไร อืม เราก็ไม่รู้เหมือนกันพวกนาย บ้า และก็ทำยังไงดีอ่ะ เออเราก็ไม่รู้เหมือนกันสิเพื่อนว่าเราน่ะจะทำยังไงดีอ่ะ อืม เอาอีกละ ทุกคนเดี๋ยวจะทิ้งไว้ใน เออ ว้า ตึ้ง เฮ้ เฮ้ย ทุกคนน่าจะมีเจ เจน่า เจน่า What you there Little rich คำแปล อืม มันชื่อว่า อืม รถเสีย คุณ อ๋อ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละพวกนาย ว่าเราจะทำยังไงดีอะเพื่อน เมื่อกี้เราก็ตอบไปนะทุกคน นู่นแน่ นู่นแน่ นอน เจน่า อยู่ไหนอะ หมายถึงเจน่า เจน่า เออ เจน่า ดอง พ่อจะซ่อมรถยังไงอ่ะ อ๋อ คนขับ คนขับ คนคนคนขับ เอ้า เกินหาย ดาวน์โหลด ดาวน์โหลด เนี่ย เข้ามาเล่นได้เลยนะ เจอกันนะ สาม สอง แปด เจ็ด โอ้ย พึ่งอะไรเนี่ย ไม่รู้ภาษาเลย เอา อ้าว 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 เพื่อนหาย อลิสเดียซิส เพะ ต้นไม้มันชันๆนะทุกคน เดี๋ยวไปเล่นเกมอื่นดีกว่าทุกคน อันนี้เบื่อ โอเคทุกคน เดี๋ยวเรามาเล่นเกมอะไรดีอ่ะ เออจะเออหน่อยนะ
มาไปกันเลยครับ
อาจจะไอหน่อยนะทุกคน นี่กันเลย เข้ามาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวขอกดระฆังก่อน อันนี้ไม่เอาอ่ะ นี่ซื้อขาใหญ่มาใหม่ นี่ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ ชื่อ โอเค นั้นก็ เอารถอะไรดีแก เอารถคันนี้หน่อย รถชออู้ มันไม่ใช่ โอเค ดังนั้นเขาบอกว่า นี่แก ดังนั้นให้เราขึ้นรถ ไป คือ แล้วถึงแล้วถึงแล้ว เนี่ย บ้านสองหนึ่ง เลือกบ้านได้เลยนะจ๊ะ จะเอาบ้านอะไรดีอืม ก็ไม่รู้เหมือนกันแก เฮ้ย ไม่เอาอันนี้อะไรปะ เออนั่นแหละ บ้านใหม่ รอ ว้าย เอาไปชนผิด โอเค เปิด เปิด สงสัยต้องลงไปเปิดเองละ โอเคเปิด เปิด อะจึ๊บ ว้าวอืม โมแต่ มวยแต่ โอเค ปิดยังไง อ๋อเขาต้องปิดแบบนี้ โอเค จากนั้นเราก็เข้าไป ตรงนี้คือ เครื่องซักผ้า อ๋ออันนี้คือเครื่องซักผ้า โอ้โอเคเล่นเกมสองอันนะ เดี๋ยวปิดไฟก่อน ปิดไฟ ปิดไฟตรงนี้แล้วแล้วก็เราจะเอา ไฟฉายออกมา ไม่ใช่ เครื่อง อี เอ็ม เอฟ คุยกับผี Hello Tomorrow เขาไม่ได้ยินอ่ะ โอเคเดี๋ยวเรียก Hello I mean you love จริง แฟนจูเนียร์ เจนนิเฟอร์ เขาไม่ได้ยินเราอ่ะ สงสัยเราไม่อยากอยู่บ้านนี้แล้ว ลืมรถ เปลี่ยนรถเลย เฮ้ยเปลี่ยนไม่ได้แล้วดีดีดี ใช้รถโฟลีเตอร์อ้าว โอ้ ไปเร็วอุ้ย หาเพื่อนดีกว่า เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยว้ายได้ไป ตรงไหนเนี่ยโอ้ยนี่นายนี่นาย ถึงแล้วถึงแล้วแล้ว โอเคทุกคน โอเค ขับเข้าไปเลยนะ โอเค สแกน
ทอมมาได้ไง
โอเคขึ้น
ต้องมีทอมแล้วต้องมีทอม
ขึ้นขึ้น ขึ้น
จีเอฟแล้วก็ต้องมีแม็กแต่ไม่มีทอมแต่ไม่
ตับตับตับ อันนี้ต้องดาวน์โหลดก่อนนะ นี่มันมีปุ่มอะไรให้เลือกเลยนะ ไม่นะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เรากลัวมากเลยกลัว
นี่ต้องเอาแม็กทอมมาแล้ว บัววันปัน
โอเค เดี๋ยวเรามาเล่น อันนี้ดีกว่า ว้ายโอ้ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวดิ นี่ ไป ไปไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ โอ้โห อากาศ ดีดี จัง เดี๋ยวพรุ่งนี้แนต้องไปโรงเรียนแล้วก็กลับมาทำคลิปนะทุกคน ว้าว โอเค ท่าต่อไปคือท่าเล่นน้ำใช่ไหมโอเค ก่อนอื่นเราจะใช้จักรยานนะ จักรยาน เอาสเก็ตบอร์ดเอาอะไรออกมาก็ได้ ที่บอกอะที่เนทบอก โอ้
ปิง
โอ้โอ้โอ้หลุดเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ โอ้โห โอ้โห ชืด บ้านอะไรก็ไม่รู้ อย่าลืม อย่าลืมเข้ามาด้วยนะถ้าใครยังไม่มา เดี๋ยวจะทิ้งไว้เลยนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอออก แล้วนะ โอเคถ้าใครอยากมาเล่นเนี่ยมาเล่นได้เลยนะ มาเจอกัน วันเสาร์วันหน้า เดี๋ยวในเดี๋ยวใน YouTube นะจะเปิดนะเดี๋ยวเนทนะใน YouTube อะจะเปิดหน้าพูดคุยกับทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวเกมสองเกมเนี่ย จะทิ้งไว้ในชุมชนเลยนะโอเค ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายเจอกันเลยจ้า